วันนี้มีเรื่องมาสรุปเล่าให้เพื่อนๆฟังเกี่ยวกับการที่คณะผู้แทนจากประเทศกัมพูชาเข้ามาดูงานที่วัดภูม่านฟ้าประเทศไทย แล้วเขาก็บอกว่าสรุปแล้วเนี่ยจะขอเป็นวัฒนธรรมร่วมค่ะ โดยมีรายงานค่ะว่าไทยเราเป็นเจ้าบ้านที่ดีร่วมต้อนรับคณะกงสุลใหญ่ราชอาณาจักรกัมพูชาประจำจังหวัดสระแก้วนำโดยปลัดกระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์พร้อมคณะทั้งหมด 19 คนในการเยี่ยมชมอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งณอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์หลังจากนั้นก็พาเยี่ยมชมการจัดการแสดงโขนในพิธีเปิดงานการศึกษาดูงานจากกระทรวงราชการพลเรือนราชอาณาจักรกัมพูชาที่โรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยซึ่งในวันที่ 31 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะวัดภูม่านฟ้าก็ต้องปิดเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเป็นจำนวนมากคนภายนอกไม่อนุญาตให้เข้าไปเพราะว่ามีสื่อภายในสำนักงานที่มีหน่วยงานกัมพูชาจากกระทรวงวัฒนธรรมและศิลปกรรม Apsara National Authority of Cambodia Visit วัดภูม่านฟ้า Thai Temple บุรีรัมย์ Province สรุปว่าหลังจากที่คนไทยพาไปชมปราสาทหินพิมายปราสาทพนมรุ้งปราสาทเมืองต่ำเขาบอกว่าเขมรจะไม่เคลมแต่จะขอเป็นวัฒนธรรมร่วมเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะไทยและวิธีการก่อสร้างวัดรวมถึงวิธีซ่อมแซมบำรุงรักษาปราสาทที่ทำจากหินเพื่อนำความรู้กลับไปใช้และซ่อมแซมปราสาทที่กัมพูชาโดยได้มีการเปิดเผยนะคะว่าการเข้าเยี่ยมชมที่วัดภูม่านฟ้าจากการมาเยือนของกระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์ราชอาณาจักรกัมพูชานี้เป็นการสร้างความเข้าใจและสร้างความสัมพันธ์อันดีของทั้งสองประเทศซึ่งภายหลังจากการที่เยี่ยมชมสิ่งปลูกสร้างของวัดภูม่านฟ้าหรือวัดพระพุทธบาทศิลาจังหวัดบุรีรัมย์ก็ได้มีการสรุปว่าไม่ได้มีเจตนาลอกเลียนแบบปราสาทนครวัดของกัมพูชาเพียงแต่เป็นสถาปัตยกรรมที่เกิดจากวัฒนธรรมร่วมและหลังจากนี้จะสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับประชาชนในราชอาณาจักรกัมพูชาต่อไปซึ่งทางด้านผอ.ของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกล่าวว่าประเด็นรูปแบบการก่อสร้างที่เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนของวัดภูม่านฟ้าที่อาจจะกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็เลยอยากจะฝากไปยังประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเยี่ยมชมสถาปัตยกรรมของวัดภูม่านฟ้าให้สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องว่าวัดภูม่านฟ้าก่อสร้างในรูปแบบวัฒนธรรมร่วมสมัยและก่อสร้างด้วยแรงศรัทธาเพื่อสร้างถวายเป็นพุทธบูชาที่สำคัญในปัจจุบัน โดยแม้ว่าการก่อสร้างนั้นยังไม่แล้วเสร็จเรียบร้อย แต่ก็เปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้บางส่วน และหากก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ เชื่อว่าวัดภูม่านฟ้า หรือวัดพระพุทธบาทศิลา จะกลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดบุรีรัมย์ในประเทศไทยอย่างแน่นอน โดยมีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ค่ะ บอกว่าอ้าว ตกลงทำไมถึงใช้คำว่าอยากขอเข้ามาตรวจสอบ วันนี้กลับผิดเพี้ยนไปหมด แล้วก็ในปัจจุบันนี้ในนครวัดเนี่ย คนที่เข้าไปเดินท่องเที่ยวในนครวัด ซึ่งเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ในกัมพูชาเอง ยังใส่ชุดไทยกันเต็มไปหมด แล้วเป็นยังไงล่ะ สรุปที่มาเมืองไทยรอบนี้ ว่าแล้วเชียวเดาไม่ผิดเลย มาศึกษาแล้วก็นำไปใช้ เพราะว่าทำเองไม่เป็นไง พอกลายเป็นแบบนี้ก็แห่มาดูกันใหญ่ อ้างว่ามาศึกษาดูงานที่ไหนได้ เดี๋ยวก็กลายเป็นมาก๊อปนี่แหละ แล้วที่มาบอกว่าเป็นวัฒนธรรมร่วมจะร่วมได้ยังไง ขนาดสร้างเองยังทำไม่ได้เลย ซ่อมเองก็ไม่เป็น ตกลงว่าที่มาครั้งนี้จะมาขอดูวิธีการสร้างหรือยังไง ไม่เข้าใจเลย แล้วทำไมถึงมีการมาบอกว่าวัฒนธรรมร่วม หรือว่าอยากได้ช่างแกะสลักไปสอนกันแน่ ซ่อมของเก่าก็ไม่ได้ สร้างใหม่ก็ไม่เป็น แล้วบอกว่าตัวเองเป็น original ตกลงจะมาเรียนรู้ศิลปะไทยและวิธีการก่อสร้างใช่ไหม บางคอมเมนต์ก็บอกว่าแปลกใจจริงๆ ในการจัดการแสดงโขนพิธีเปิดงานศึกษาดูงานของกัมพูชาที่เข้ามาดู ด้านหลังเนี่ยข้อมูลแน่นๆเลยนะ มีโลโก้ธงชาติติดที่กำแพง แบบนี้แหละรับรอง เดี๋ยวได้ไปเคลมแหลกลานแน่ๆ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าจะให้เขาดูทำไมล่ะคะ แค่นี้ก็เป็นประเด็นมากอยู่แล้ว รู้สึกว่าปีนี้ประเทศข้างบ้านเขาจะมาเมืองไทยบ่อยเกินไปแล้วไหมคะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคะ ในส่วนของทั้งวัดภูม่านฟ้า ทั้งการแสดงโขน เดี๋ยวทุกอย่างในท้ายที่สุดก็อาจจะต้องกลายเป็นวัฒนธรรมร่วม บางคอมเมนต์ก็บอกว่าคอยดูเถอะ หลังจากนี้ไม่เกิน1เดือน เดี๋ยวจะมีเรื่องราวอีกเยอะเลย อยากจะสอบถามเหมือนกันค่ะ ว่าเจ้าหน้าที่ที่มาจากประเทศกัมพูชาเนี่ย เขาได้บันทึกเรื่องราวและประวัติศาสตร์เกี่ยวกับโขนไว้ว่าอย่างไรบ้าง บันทึกว่ามาจากไหน และเจ้าหน้าที่ของเขารู้หรือเปล่าว่ามีคนบางกลุ่ม บอกว่าประเทศไทยเนี่ยไปลอกเลียนการแสดงโขนมาจากประเทศของเขา ในเมื่อบอกว่าตัวเองเป็น original ทำไมจะต้องมาขอศึกษาดูงานที่ประเทศไทย บางคอมเมนต์ก็บอกประเทศไทยใจดี ถึงกับมีเจ้าหน้าที่จากกรมศิลปากร และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาร่วมลงพื้นที่กับเจ้าหน้าที่ของกัมพูชา ถ้าเข้ามาเพื่อความสัมพันธ์อันดี อันนี้ก็เห็นด้วย แต่ว่าหากเข้ามาเพื่อมาอ้างว่าตัวเองเป็นต้นตำรับ แล้วก็นำไปก๊อปปี้ของตัวเอง หลายๆคนนั้นค่อนข้างจะกังวลค่ะ ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากจะแบ่งปันความรู้ แต่ว่าเวลาแบ่งปันความรู้แล้ว คนที่นำไปใช้ก็ควรที่จะมีการให้เครดิตบ้าง ไม่ใช่คิดว่าตัวเองเป็นต้นตำรับ ก่อนหน้านี้ในส่วนของโขนก็มีเรื่องประเด็นกันมายืดเยื้อตั้งยาวนาน แล้วตอนนี้ในส่วนของวัดภูม่านฟ้า ทำไมถึงมาในนามรัฐบาลอีก คงจะไม่ใช่ครั้งแรก น่าจะทำแบบนี้เป็นประจำ แล้วหลังจากนี้ก็จะมาเก็บรายละเอียด บางคอมเมนต์ก็บอกค่ะ ว่าความคิดเห็นส่วนตัว ทำไมคนไทยไม่เห็นจำเป็นจะต้องไปอนุญาตให้เขาเข้ามาดูบ้างก็ได้นะ แล้วก็คนไทยเรามีศิลปะวัฒนธรรมมากมาย เราก็ไม่ได้ดูงานของประเทศอื่น เพื่อมาสร้างสถาปัตยกรรมสวยๆในประเทศตัวเอง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าก่อนหน้านี้ไม่นาน ก็เพิ่งเห็นว่าช่างสิบหมู่เนี่ยให้เขาเข้ามาดูงานคนไทย แล้วพอมีคนคอมเมนต์ไม่พอใจเยอะ ก็เลยลบโพสต์ทิ้ง นั่นเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เองนะ นี่เพิ่งเดือนพฤษภาคมเอง มาอีกแล้วหรอ ตกลงจะมาไทยทุก3เดือน เพื่อจะมาดูแล้วก็ทำตามทุกอย่าง แบบนี้คือตั้งใจจะโปรโมทการท่องเที่ยว แล้วก็ทำหลายๆอย่างให้เหมือนกับเมืองไทยใช่ไหม ตอนนี้ชุดไทย อาหารไทย เขามีเหมือนเราหมดแล้ว รวมถึงศิลปะการก่อสร้าง การซ่อมแซมวัดโบราณต่างๆ คนไทยก็ยังเอื้อเฟื้อให้อีก ถ้าเป็นแบบนี้ สิ่งหนึ่งที่พอจะทำได้ดีที่สุด ก็คือการเก็บหลักฐานนี่แหละ ทุกๆครั้งที่ให้เขาเข้ามาเยี่ยมชมงาน จะต้องมีการจดเอาไว้ด้วย ว่าใครเป็นผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชม แล้วก็สอนอะไรไปบ้างบางคอมเมนต์ก็บอกว่าแต่ละคนที่ส่งมาดูเนี่ยเป็นตัวพ่อแห่งวงการเคลมทั้งนั้นเลยนะ เขาลอกทุกอย่างแล้วก็ไปบอกว่าเป็นผลงานของตัวเอง คนที่โลกสวยมองว่าไม่เห็นจะเป็นไรเลย ใจกว้าง แต่ถึงเวลาเข้าจริงแล้วก็ปัญหาก็เกิดขึ้นอยู่ดี แล้วก็จะต้องมามีประเด็นกันในโลกโซเชียล แบบนี้เป็นวิธีที่ถูกต้องและเหมาะสมแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวต่อไปเขาก็ทำได้ดีขึ้น เพราะว่าก๊อปปี้ไทยไปทุกอย่างเลย บางคอมเมนต์บอกว่าอย่าลืมนะครับทุกคน ก็มีคนไทยบางคนที่เป็นนักวิชาการ ชอบพูดว่าไทยกับเขมรเนี่ยมีวัฒนธรรมร่วมกันอยู่แล้ว จริงๆต้องจับนักวิชาการไทยพวกนั้นมาให้ความรู้สมัยด้วย